สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องคุยบอลกับสนนะครับ เจอกันเหมือนเดิมครับกับช่วงสเต็ปสนวันนี้นะครับ3ทีมเน้นๆประจำวันเสาร์นะครับที่ 7 ธันวาคมนะครับวันนี้ก็หลากหลายนะครับย้ำอีกทีนะครับใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรวมถึงสามารถกดติดตามช่องเราได้ทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับชื่อช่องเดียวกันว่าคุยบอลกับสนนะครับเอาส่วนวันนี้ครับคู่แรกไปที่เกมพรีเมียร์ลีกเตะเร็วเลยนะครับ 1 ทุ่มครึ่งนะครับเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ครับระหว่างเอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลนะครับแน่นอนอันดับเนี่ยต่างกันอยู่แล้วเอเวอร์ตันเนี่ยอยู่โซนล่างนะครับปัจจุบันเนี่ยก็ยังอยู่ที่ 15 นะครับส่วนลิเวอร์พูลอันดับ 1 แต่ลิเวอร์พูลเนี่ยเกมแล้วสะดุดนะครับเสมอกับนิวคาสเซิลไป 3-3 ส่วนเอเวอร์ตันนัดที่แล้วเนี่ยคืนฟอร์มด้วยการชนะวูฟ 4-0 นะครับดังนั้นคู่นี้เนี่ย เรียกว่าเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีนะครับสภาพทีมแน่นอนลิเวอร์พูลคุณภาพเหนือกว่าแต่เอเวอร์ตันคงสู้ตายนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยลิเวอร์พูลตัวเจ็บเยอะนะครับไม่มีอลิซงเบเกอร์ไม่มีคอนเนอร์แบดลีย์ไม่มีโกนาเต้ส่วนอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ติดโทษแบนส่วนทางด้านดิโอโกโชต้าก็ยังเจ็บนะครับเพราะนั้นก็วันนี้ลิเวอร์พูลคงต้องใช้ซาร่าประสานงานกันกับพวกลุยดีอาร์สแล้วก็ทางด้านดาวิดดูเนสโคดี้กักโปเป็นหลักส่วนทางเอเวอร์ตันครับนี่มีแค่เจมส์การ์เนอร์กับทีมอีร็อกบูนัมนะครับที่เหลืออยู่ครบโดมินิกคาเวิร์ตเลวินพวกแจ็คแฮร์ริสันรวมถึงดไวแม็กนิลดังนั้นวันนี้เนี่ยจากเงื่อนไขเนี่ยลิเวอร์พูลเหนือกว่าต้อง 1.5 บอลของอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยเน้นผลการแข่งขันแล้วนะครับแค่ชนะก็โอเคแล้วเพราะนั้นเชื่อว่าลิเวอร์พูลวันนี้จะชนะแต่จะชนะไม่ขาดถึง2ประตูให้เชียร์เอเวอร์ตันครับเดี๋ยวดูแล้วน่าจะสกอร์ต่ำยิงกันน้อยด้วยคู่นี้เชียร์เอเวอร์ตันและสกอร์ต่ำนะครับส่วนคู่2นะครับไปดูที่เกมระหว่างทางด้านคริสตัลพาเลซกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับอยู่ที่พรีเมียร์ลีกเตะเวลา 4 ทุ่มนะครับคู่นี้เนี่ย แมนซิตี้ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่4นะครับตกลงมาเยอะส่วนพาเลซยังอยู่ที่17นะครับวันนั้นก็พาเลซได้เปรียบแค่เรื่องของเล่นในบ้านนะครับตัวผู้เล่นเนี่ยพาเลซมีทางอดัมวอร์ตันกับมนุษย์ฟันซ่ายังเจ็บนะครับส่วนแมนซิตี้เนี่ยขาดแค่ฟิลโฟเดนมาโตโควาซิชแล้วก็โดดี้นะครับเพราะนั้นก็ถือว่าตัวเดิมๆอย่างเดอบรอยน์วันนี้น่าออกสตาร์ทตัวจริงนะครับประสานงานกันกับพวกฮาแลนด์มีนักเตะอย่างทางด้านแจ็คกิลิชแล้วก็เบรโดซินวาคอยเดินเกมลุกดังนั้นวันนี้เนี่ยเชลซิตี้คืนฟอร์มแล้วนะครับนัดที่แล้วเนี่ยสามารถถล่มฟอเรสต์ได้ 3-0 ก่อนหน้านั้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีแพ้ลิเวอร์พูล 0-2 แต่เชื่อว่าหลังจากลิเวอร์พูลสะดุดเสมอกับนิวคาสเซิลเนี่ยซิตี้ต้องกลับมาเร่งนะครับส่วนพาเลซถึงแม้ที่แล้วจะฟอร์มดีด้วยการชนะอิปสวิชแต่ดูแล้ววันนี้ต้านยากเงื่อนไขเนี่ยซิตี้ขอแค่ชนะเหนือกว่า 0.75 ให้เชียร์ซิตี้เลยครับดีไม่ดีน่าจะชนะขาดด้วยเชื่อว่าคู่นี้ยิงกันเยอะนะครับซิตี้น่าจะเบียด ทางด้านพาเลซได้ 2-1 หรือ 3-1 ให้เชียร์ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นทีเด็ดเน้นสุดประจำวันเสาร์นี้ได้นะครับส่วนคู่สุดท้ายครับโยกไปดูที่ฟุตบอลลาลิกาสเปนนะครับเตะเวลา 4 ทุ่ม 15 เรอัลเบติสเจอกับบาร์เซโลนาครับคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าบาร์ซ่าช่วงหลังเนี่ย อาจจะมีฟอร์มหลุดไปบ้างนะครับแต่นัดที่แล้วทำได้ดีด้วยการบุกถล่มมายอร์กาได้ 5-1 ปกติมายอร์กาเนี่ยเล่นในบ้านดีนะครับแต่ว่าบาร์ซ่าก็เรียกได้ว่าท่านเน้นจริงจังเนี่ยก็มักจะทำได้วันนี้เนี่ยมาเยือนเบติสถึงแม้เบติสนัดที่แล้วจะสามารถชนะทีมระดับต่ำกว่าในฟุตบอลโคปา โคปาเดเลได้นะครับแต่ดูแล้วคุณภาพเบติสวันนี้ยังเป็นรองบาร์ซ่าเยอะวันนี้ไม่มีวิลเลนคาบาโยไม่มีมาร์คโรกาไม่มีทางด้านปาโบฟอร์นาวหรือไม่มีอิสโก้ด้วยตัวเบติสเนี่ยเจ็บเยอะมากนะครับส่วนบาร์ซ่าเนี่ยไม่มีแค่มาร์คนาเตเซเกนนะครับไม่มีทางโรนัลด์อาราโฮซึ่งก็เป็นตัวที่เจ็บนานแล้วดังนั้นวันนี้อยู่กันครบนะครับ4ประสานทั้งดานี่โอโมลาฟินยาที่กำลังฟอร์มฮอตนะครับรวมถึงมิลามินยามาลรวมถึงแล้วก็หน้าเป้ามีโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ดังนั้นวันนี้บาร์ซ่าจะบุกชนะได้ครับแล้วก็น่าจะยิงขาดด้วยเพราะว่าต้องการทำแต้มหนีแล้วมาดริดนะครับปัจจุบันเนี่ยบาร์ซ่านำมาดริดเหลือแค่4แต้มนะครับเพราะนั้นก็ต้องเร่งกันต่อเชื่อวันนี้บาร์ซ่าชนะได้แล้วก็เบติสเนี่ยถึงแม้ช่วงหลังจะ มีเกมที่แพ้แค่2นัดแต่ว่าดูแล้ววันนี้ต้านยากให้เชียร์บาร์เซโลนาเป็นทีเด็ดเน้นๆประจำวันเสาร์ได้เพราะฉะนั้นถ้าเรียงตามความมั่นใจเนี่ยชอบสุดชอบแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเรียงลงมาเป็นบาร์เซโลนาแล้วก็ปิดท้ายที่ทางด้านเอเวอร์ตันนะครับเป็น3ทีมที่แนะนำให้เชียร์กันในวันนี้นะครับแล้วก็ย้ำอีกทีอย่าลืมกดติดตามช่องคุยบอลกับสนทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube บอกต่อเพื่อนกันได้นะครับหลากหลายทั้งข่าวสารแล้วก็เรื่องของบทวิเคราะห์แบบนี้นะครับวันนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ